ตัวที่สองนี้เป็น ไก่แจ้ชบานะครับ สี แดงนะครับ สีแดง นะครับตัวนี้ปั้มมาแล้ว2 ครั้งนะครับ นะดูหงอนนะครับโดน จิกนะครับมีรอยถลอกนะครับจากการปั้ม นะครับ รอยประมาณนะครับตอนนี้ ประมาณ2.3 กิโลนะครับไม่โต ครับ ดูแข้งนะครับ แข้งแล้วก็ตอนะครับ แข้งนี้สวยนะครับแข้งแห้งๆนะครับ ตอกำลังพอดีนะครับ นะ แจ้ชบานะครับ ตัวเล็กครับ ผมเตะมาแล้ว2 ครั้งนะครับ ปรากฏว่าคู่ ต่อสู้เขา ไม่สู้นะครับ ยังไม่ได้ เลี้ยงแบบจริงๆจังๆนะครับแต่เห็นเบอร์แข้งแล้วนะครับ สี แดงนกกดนะครับหางดำ นะครับ สีแดงนกกดหางดำ ผมให้ทายนะครับผมให้ทาย ว่าเป็นปากก๋อยหรือพม่านะครับ เจ้าตัวนี้เป็นปากก๋อยหรือพม่าผมให้ทายนะครับ พิมพ์ นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะลง นะครับ ใน YouTube นะครับ ให้ทายนะครับว่าเจ้าแจ้ชบาตัวนี้เป็น ปากก๋อยหรือพม่าครับ ลักษณะนะครับ หาง นะครับแข็งๆนะครับสีแดงนกกดนะครับ เดี๋ยวผมจะจับ นะครับวิ่งสุ่มแล้วก็ เลี้ยงล่อดีๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายผมยังไม่มีเวลานะครับลูกชาย เพิ่งย้าย ที่ขังไก่หนุ่มใหม่นะครับ ดู อีแปะนะครับอีแปะเขา <laughs> เป็นตั้งแต่เล็กๆนะครับผมไม่ได้ตัดนะครับ ไม่ได้ตัด สำหรับตัวเมียคู่เขามีนะครับ กำลังกกไข่อยู่ ชบาเหมือนกัน ให้ทายนะครับนะใต้คอมเมนต์นะครับ ว่าเจ้าแจ้ชบาตัวนี้เป็นปากก๋อยหรือพม่านะครับ สวยนะครับ แต่รอย เล็ก ตั้มมาแล้ว2 ครั้งนะครับ ดูสภาพปีก แจ้ชบาสีแดงนกกดนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ อัปเดตไก่หนุ่ม2ตัวนะครับก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ